ตรงนี้ก็จะมีกุฏิสองหลังนะครับผมมีหลังแรกนะครับที่พาไปนะ แล้วก็หลังนี้เป็นหลังที่สองครับผมแต่กุฏิหลังนี้ไม่สามารถเข้าไปข้างในได้ครับเพราะว่าล็อกกุญแจไว้อย่างดีเลยครับสำนักปฏิบัติธรรมกุดแดงนะครับผม ฝั่งนี้ก็มีการนำอิฐเก่านะครับมาสร้างเหมือนกันครับ สวัสดีครับผมหวายคนหลงป่าครับคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะผมมาสำรวจนะสำนักสงฆ์ร้างครับผมซึ่งสำนักสงฆ์ร้างแห่งนี้นะครับผมตอนนี้นะครับไม่มีพระมาจำพรรษาอยู่ครับจะมีแค่เพียงพระธุดงค์นะครับผมที่ท่านผ่านมาแล้วก็พักเป็นบางครั้งนะครับผมคือสำนักสงฆ์แห่งนี้นะสร้างทับนะครับสิมเก่าโบราณอายุหลายพันปีนะครับผมตอนนี้นะครับผมอยู่ที่กู่โนนบ้านแห่นะครับผมอยู่ห่างจากบ้านกุดกว้างตำบลกุดกว้างนะครับอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นประมาณสองกิโลเมตรนะครับผม นะครับ ตรงด้านหน้านะครับก็จะมี พระยืนครับผมแต่ตอนนี้ท่านนอนแล้วนะครับ เพราะว่ามีการพังทลายลงมาครับผม นี่ครับ น่าเสียดายมากๆครับ ใช้ทุนสร้างมหาศาลนะครับผม อ๋อน่าจะเป็นพระศิวลีนะครับ คือองค์ใหญ่มากๆนะครับ ล้มลงครับนี่ เหมือนมีการหักพังลงเนาะนะครับฐานน่าจะไม่แข็งแรงครับผม นี่ครับ โอ้ฐานคือเหล็กเส้นเส้นเล็กๆเองนะครับผมนะ ตรงนั้นนะครับผมยึดนะ ไม่ได้เทฐานเทโครงดีๆเนาะนะครับตรงนี้ก็เลยหักลงครับผมตรงนี้ก็จะเป็นเสานะครับเหล็กเส้นเล็กๆเองครับผม น่าจะรับน้ำหนักไม่ได้นะครับ ตรงนี้จะเป็นประตูทางเข้าครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งครับผมก็จะมีเป็นฐานนะ นี่ครับ แต่ฐานจุดนี้ยังสร้างยังไม่ได้สร้างพระพุทธรูปเนาะ น่าจะสร้างพระศิวลีอีกอ่าองค์หนึ่งนะครับผม ให้ยืนคู่กันตรงนี้นะครับผมแต่ตรงนี้ก็คือ ได้ปล่อยทิ้งร้างไปแล้วครับ เดี๋ยวผมพาไปชมฝั่งนี้ก่อนนะครับผมฝั่งนี้จะมีกุฏิพระนะครับด้านข้างนะครับผมก็จะมีคลองน้ำนะที่เขาขุดเอาดินนะครับไปสร้างถนนนะ นะครับจะเป็นคลองน้ำแบบนี้นะครับ ก็จะพอมีน้ำอยู่ครับแต่น้ำมันจะขุ่นสักหน่อยนะครับผม นี่ นี่ครับ เป็นสระน้ำเลยครับ นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นกุฏิพระนะครับผมที่ผนังเนาะจะเป็นสังกะสีครับผม ส่วนไม้ตรงเนี้ยโครงสร้างตรงนี้จะเป็นไม้ไผ่นะครับ อ๋อ เหมือนน่าจะเพิ่งสร้างเลยนะ ดูไม้ไผ่คือยังคงแบบแข็งแรงอยู่เลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเตียงครับผม ใช้แผ่นพื้นทำอย่างดีเลยครับผม นี่นะ แล้วก็ตรงนี้เป็นสังกะสีนะครับ ขออนุญาตนะครับ ตรงนี้ประตูเปิดอยู่นะครับผม โอ้ ตรงนี้ปูกระเบื้องอย่างดีครับ ด้านในจะมีพระพุทธรูปครับผม ตรงนี้นะครับจะเหมือนมีการทำพื้นนะครับ แล้วก็ ทำเสาขึ้นมา แบบนี้ครับผม กะว่าจะทำผนังก่อปูนหรือเปล่านะครับ แต่น่าจะทำไม่ทันก็เอาสังกะสีมาตีเป็นผนังพอได้ใช้ก่อนนะครับผม ครับเสาคือเสาทำแบบเอาอิฐก่อเลยนะครับผม ด้านในก็จะมีเสื่อครับ มีเสื่อมีหมอนนะครับ ขออนุญาตนะครับ มีเทียนพรรษาครับผม โอ้สร้างแบบสร้างไม่ไม่ได้สร้างอย่างดีนะ สร้างแบบพออยู่ได้นะครับ ผนังด้านข้างก็นำไม้ไผ่นะ มาตีตะปูมามัดไว้นะครับผม แต่เข้ามาตรงนี้รู้สึกว่าร้อนอบอ้าวครับ เพราะว่ารูระบายมันไม่ค่อยมีนะครับผม แล้วก็ด้านบนเป็นอลูซิงค์เนาะ ด้านข้างเป็นสังกะสีนะครับผม เหมือนตู้อบเลยนะเข้ามาตรงนี้ ตรงนี้จะมีเป็นเก้าอี้ครับ เก้าอี้ไม้นะครับ แต่ตัวนี้คือปลวกขึ้นนะครับ โอ้โห ต้นไม้ใหญ่นะครับผม ตรงนี้โดนตัดไปครับ ตัดกิ่งก้านสาขาออกเนาะ ไม้เขาเลยตายนะครับผม ปลวกก็กำลังขึ้นเต็มไปหมดเลยครับ ฝั่งนี้จะเป็นห้องน้ำครับผม มีทั้งหมดสามห้องนะครับ เดี๋ยวผมเช็คห้องน้ำให้ก่อนเนาะ เผื่อมีพระธุดงค์เนาะที่ท่านผ่านมานะครับผม ผ่านมาพักเนาะ โอ้ ก็ห้องน้ำ ถือว่าใช้ได้นะครับ แต่ไม่ไม่มีน้ำนะครับผม อุ้ย อ๋อ อ่างนี้มีน้ำครับ น้ำใสเลยครับ นี่พอใช้ได้นะครับผมใช้ได้หลายวันครับ น้ำใสนะครับผม มีขันให้นะครับผมแล้วก็โครงสร้างนะครับจะเป็นเหล็กเลยนะ นะครับเป็นเหล็กนะครับผมมุงด้วยอลูซิงค์อย่างดีครับ ตรงนี้จะมีห้องน้ำสามห้องนะครับผมมีน้ำห้องหนึ่งนะครับผมส่วนสองห้องก็คือไม่มีน้ำครับ ด้านหลังก็จะเป็นเป็นเหมือนสวนเนาะที่ชาวบ้านเลี้ยงวัวครับผมเนี่ยจะมีการกั้นเป็นรั้ว รอบๆไว้ครับ ตรงนี้จะมีเป็นโพนขึ้นครับผม แล้วก็จะมีต้นแจ้งเนาะ ต้นสวยเลยครับดูกิ่งก้านสาขาของเขาครับผม โอ้แล้วก็มีต้นมะขามใหญ่ด้วยนะ ตรงนี้นะครับผมจะเป็น ศาลาหลังเล็กๆครับเป็นเหมือนโรงครัวนะครับ อ๋อหรือว่าเป็นห้องส่งน้ำหรือเปล่านะครับผม ตรงนี้จะมีโอ่งสองใบครับ เนี่ยแบบกั้นไว้แบบนี้เลยครับ หลังคาก็ทำแบบเรียบง่ายนะครับ คือตรงเนี้ยเงียบสงบมากๆเลยครับ ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะ ตรงนี้จะมีถังเก็บน้ำครับผม ตำบลกุดกว้างนะครับ น่าจะมีน้ำนะนี่ ไม่มีครับผม หรือว่ามันตัน ไม่มีนะครับไม่มีน้ำนะ โอ้ โอ้มีอยู่ครับผมอุ้ย อือหือแต่หนูมันลงไปตายครับอุ้ย เหม็นมาก คือมีหนูตัวใหญ่เนาะที่ตกลงไปตายครับผมตรงนี้ก๊อกอาจจะตันนะครับผม <coughs> น้ำก็มีประมาณเท่านี้ครับ แต่นี้น้ำมันเหม็นมากเลยนะครับ ก็เป็นถังรองน้ำฝนครับ ตัวนี้ก็จะมีศาลาครับผม อ๋อเป็นศาลาหลังเล็กๆนะครับ ตัวนี้จะมีเตาไฟนะครับผมมีฟืนนะครับ โอ้โห ตัวนี้ก็คือล็อกกุญแจอย่างดีนะครับผม ไม่สามารถเข้าไปด้านในได้นะ อืม ส่องไม่เห็นนะครับผม ด้านในก็จะมีพระพุทธรูปครับ แล้วก็จะมีเตียง อ๋อ เป็นเหมือนกุฏิพระครับผมตรงนี้นะ น่าจะเป็นกุฏิเจ้าอาวาสนะครับ นี่ครับ เห็นล่างๆเห็นไหมครับ กล้องนี่ตรงนี้นะครับผม จะเป็นเตียงครับ เตียงไม้นะครับผม ด้านในก็จะมีพระพุทธรูปครับ ส่องไม่เห็นครับผม แล้วก็จะมีอีกห้องนึงครับผม นี่ อันนี้เป็นห้อง ตัวนี้จะเป็นไหครับ เป็นไหเก่าเนาะ นี่ครับผม ด้านหลังก็เป็นป่าทั้งหมดเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นเงินนะครับผม ที่สำหรับให้เสียบเงินนะครับ หลังคาตรงนี้น่าจะต่อออกมาแบบเรียบง่ายเนาะ เพราะว่าเอาไม้ยูคาเนี่ยครับผม มาต่อออกมาเลยครับ แบบมีไม้อะไรก็เอามาแบบต่อๆทั้งหมดเลยนะ ตรงนี้ก็จะมีกุฏิสองหลังนะครับผม มีหลังแรกนะครับที่พาไปนะ แล้วก็หลังนี้เป็นหลังที่สองครับผม แต่กุฏิหลังนี้ไม่สามารถเข้าไปข้างในได้ครับ เพราะว่าล็อกกุญแจไว้อย่างดีเลยครับ ตรงนี้ก็จะมีป้ายนะครับ เขียนบอกว่า สำนักปฏิบัติธรรมกุดแดง ชื่อที่พระท่านตั้งชื่อขึ้นมานะครับผม ถ้าถามชาวบ้านนะผมต้องถามว่า กูนนท์บ้านแห่นะครับผม ต้นจำปาต้นใหญ่นะ แล้วก็ฝั่งนี้ครับผมจะเป็นศาลานะครับที่สร้างทับสิมเก่าครับ อาจจะเป็นเหตุผลที่สถานที่นี้ไม่ค่อยมีพระมาอยู่หรือเปล่านะครับผม ด้านหน้าก็จะมีเจดีย์นะครับผม โอ้ อ๋อ เจดีย์ที่สร้างขึ้นมาคือสร้างขึ้นมาจากอิฐเก่านะครับ นี่ครับ เป็นอิฐเก่า คือนำอิฐเก่ามาสร้างเป็นเจดีย์ใหม่ครับ โอ้ น่าเสียดายนะ คือใช้อิฐเก่าหลายก้อนเลยนะครับผม มีตรงจุดนี้นะครับผม แล้วก็มีฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนี้ก็มีการนำอิฐเก่านะครับมาสร้างเหมือนกันครับ โอ้ โอ้ น่าเสียดายจริงๆครับ อืม ตรงนี้ก็จะมีเป็นรูปเหมือนของเกจิอาจารย์ครับผม แล้วก็ตรงนี้ครับผม ตรงนี้จะมีหินนะครับที่ลักษณะ อ่า คล้ายใบเสมานะครับ เป็นหินทรายครับผม เป็นหินที่ขุดพบในบริเวณนี้นะครับผม ก็ส่วนหนึ่งที่เป็น อ่า ใบเสมาเนาะ ทางกรมศิลปากรขอนแก่นเขาก็นำกลับไปแล้วนะครับผม ก็จุดนี้นะครับมีการค้นพบเป็นพระพุทธรูปนะครับ โบราณนะครับ อ่า หลายอย่างเลยครับผม นะครับ อันนี้ก็เป็นอิฐเก่านะ เป็นก้อนอิฐเก่าด้วยครับ อ๋อ เป็นอิฐก้อนใหญ่เลยนะครับ นี่ครับ เป็นอิฐดินเผา อ๋อ มันคล้ายๆกันกับ อ่า กู่เก่านะ เนี่ยครับ มันจะเป็นคล้ายๆมีแกบ ผสมแกบอย่างเงี้ยครับผม เป็นเหมือนปราสาทขอมแถวบ้านผมนะครับผม มีการผสมแกบในหิน อ่า ใน ในอิฐเผาเนาะ โอ้โห นี่ครับ ที่นี่รกมาก ดู โอ้ย เต็มไปหมดเลยครับ อื้อฮือ ก็น่าเสียดายนะผมว่านะผมที่เอาอิฐเก่าเนาะมาสร้าง อ่า เป็นเจดีย์แบบนี้นะครับผม แล้วก็เนี่ยปล่อยทิ้งร้างแบบนี้ครับผม เป็นที่น่าเสียดายมากนะ ตรงนี้มีป้ายนะครับ เขียนบอกที่พักสงฆ์สวนป่าโมกขธรรม บ้านโนนแห่โนนเมืองนะครับ ตำบลกุดกว้าง ตรงนี้จะเป็นศาลานะครับผมที่สร้างขึ้นมาอย่างดีครับ ก็โครงสร้างด้านบนเป็นเหล็กทั้งหลังเลยครับผม มุงด้วยอลูซิงค์ครับ เสาปูนนะครับ แล้วก็ตรงนี้ทำเป็นอาสน์สงฆ์ขึ้นครับผม นี่ตรงนี้ครับผมจะเป็นจุดที่เป็นสิมเก่านะครับ คือตอนเนี้ยด้านล่างก็ยังมีเป็นก้อนนะครับ เป็นก้อนอิฐเผานะครับผมนี่ เห็นไหมครับ เต็มเลยนะครับโซนนี้นะ ที่เป็นเนินขึ้นนี่คือด้านล่างเป็นอิฐทั้งนั้นเลยครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับผมจะเป็นแทงน้ำสังกะสีสมัยโบราณโบราณครับผม สมัยแรกๆเลยที่เขาใช้กันนะครับ ตรงนี้ไม่ได้ล็อกนะครับผม ขออนุญาตนะครับ ด้านในนะครับผมก็จะมีพระพุทธรูปครับที่ประดิษฐานอยู่ครับผม แล้วก็ตรงพื้นนะครับผมจะเห็นเห็นเป็น เศษของปีกแมลงครับ ปีกผีเสื้อปีกตั๊กแตนนะครับผม อ๋อ น่าจะเป็นจุดที่ค้างคาวมาอยู่นะครับ สร้างเมื่อ สองห้าสี่ศูนย์ ครับ ก็สร้างทับสิมเก่านะครับผม ก็อาจจะมีหลายสาเหตุเนาะที่สร้างทับนะผม อาจจะป้องกันการมาขุดค้นอีกนะครับ หรือว่ายังไงนะครับผม ตรงนี้ของเก่าไม่ไม่เหลือแล้วนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ จะมีแต่พระพุทธรูปนะครับผมที่สร้างขึ้นใหม่ครับดูจากร่องรอยแล้วนะครับผมน่าจะไม่มีใครเข้ามานานแล้วครับ อืม ตรงนี้เป็นไม้เก่าๆนะครับผม สาธุครับ ตรงด้านข้างฝั่งนี้ก็จะมีโต๊ะนะครับผมที่ เอ่อ วางเสื่อวางสาดครับ มีตาลปัตรนะครับ นี่คือด้านล่างคือยังเป็นก้อนอิฐนะครับผม นี่ นี่คือใช้ทั้งหมดเลยครับ แล้วก็ฐานที่เทปูนก็จะมีการนำอิฐนะ มาวางนะครับผม วางเป็นฐานก่อนเทปูนทับนะครับ นี่ครับ อันนี้คืออิฐเก่าทั้งนั้นเลยครับ <coughs> โอ้โห อันนี้ส่วนมากจะเป็นอิฐแตกนะครับผมนะ อิฐที่แตก ก้อนที่สมบูรณ์ก็มีครับผม โอ้ ด้านหลังก็ยังมี การสร้างนะครับผมเป็นเจดีย์ขึ้นมาอีกนะครับ นะครับ อันนี้คือเป็นเศษอิฐเก่าทั้งนั้นเลยครับ อ๋อ นี่ อันนี้ก็ใช้อิฐเก่านะครับผมนำมาก่อเหมือนกันครับ กำแพงนี้ก็เป็นอิฐเก่านะ แล้วก็ตรงโนนนี้นะครับผมจะมีชาวบ้านนะที่ เขามา อ่า กราบไหว้บูชาอยู่ตลอดนะครับผมตรงนี้นะ เราจะเห็นว่าจะมีพวงมาลัยนะครับผม พวงมาลัยแล้วก็จะมีจานขันห้านะ มีน้ำมีดอกไม้นะครับ นี่คือเป็นต้นมะขามใหญ่นะครับผม แต่ตรงนี้แปลกมาก อันนี้ไม่รู้คืออะไรครับ เป็นเหมือนเห็ดนะที่ ออกมาจากต้นมะขามครับ ตอนมองไกลๆนึกว่ารังผึ้งนะครับ แต่มาดูใกล้ๆไม่ใช่ครับผม เนี่ยครับ นี่คือต้นมะขามใหญ่เลยนะ ด้านล่างก็จะมีเศษหินเศษอิฐนะครับ อืม ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับ รอบนอกฝั่งนั้นนะครับผมก็จะเป็นสวน อ่า สวนอ้อยนะครับผม ล้อมรอบเลยครับ ตรงนี้ครับผมจะเป็นโพนนะครับ เป็นจอมปลวกเนาะ แล้วก็จะมีตุ๊กตาครับ โอ้โฮ ทำไมน่าขนลุกอย่างงี้ครับ เป็นเหมือนตุ๊กตาเทพนะครับผมที่ช่วงหนึ่งนะ เขาจะฮิตกันครับ นี่ ตุ๊กตาเทพนะครับผม อาจจะมีคนที่ แบบไม่อยากเล่นแล้วไม่อยากเอาแล้วก็เลยเอามาทิ้งนะครับผม น่ากลัวเหมือนกันครับ ทิ้งอยู่บนโพนจอมปลวกนะครับผม อืม ถัดไปฝั่งนี้ก็จะรกแล้วนะครับ โอ้ ตรงนี้ผม <coughs> อ้าว เอ่อ เจอเป็นน้ำโยกครับ <coughs> นี่ครับน้ำโยกนะ โอ้โห ตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ผมเลยครับ น้ำโยก เพราะผมเกิดมาก็ไม่เห็นเขาโยกน้ำชาแล้วนะ นี่ น้ำโยกสร้างอยู่ตรงนี้เลยครับ <laughs> คือตรงเนี้ยไม่มีสิ่งปลูกสร้างอะไรเลยนะ นี่ครับ รถผมก็จอดอยู่ตรงนู้นเนาะ แล้วฝั่งนู้นก็จะเป็นศาลานะครับ ที่เราไปชมเมื่อกี้ครับผม คือเก่ามากนะครับผม ไม่รู้ว่ามีน้ำไหมนะ เดี๋ยวผมลองโยกดูก่อนนะ ลองดูหลายครั้งแล้วครับ <laughs> น้ำไม่ออกนะครับ จนเหนื่อย น้ำไม่ออกแต่มี มีแต่เสียงลมนะครับ ที่ ที่ออกมาจากเนี่ย แล้วมันเหมือนมัน อาจจะมีการสึกหรอเนาะ ถ้าซ่อมแซมอาจจะใช้ได้นะครับผม เพราะตรงนี้มีการเจาะลงไปให้แล้วครับ บ่อน้ำบาดาลเจาะโดยกรมทรัพยากรธรณีนะครับผม วันที่มัน มันน่าจะลบครับผมตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้จะมี การนำท่อนะครับผม มาวางน่าจะ รอสร้างพระพุทธรูปนะครับ ตรงนี้ก็ใช่ครับผม นำมาทำเป็นฐานนะครับ แล้วก็เทปูน ก็สรุปแล้วนะครับผมสำนักสงฆ์แห่งนี้นะครับผมก็ไม่ใหญ่มากนะครับ มีกุฏิแค่สองหลังนะครับผมแล้วก็ห้องน้ำสามห้องครับ แล้วก็มีศาลาหลังใหญ่นะผมแล้วก็จะมีสิมนะครับผมที่สร้างทับสิมเก่าอีกทีหนึ่งครับ แล้วก็จะมีเป็นเจดีย์นะที่ นำอิฐเก่านะครับมาก่อนะครับผมผมว่าเป็นที่น่าเสียดายนะครับผมที่นำอิฐเก่ามาก่อเนาะ นี่ครับ ตอนนี้ไม่มีพระอยู่นะครับผมก็จะมีแต่พระธุดงค์นะครับผมที่ท่านแวะมาพักบ้างนะครับ เป็นบางครั้งครับ แต่ไม่ได้อยู่ประจำนะครับ ก็สถานที่แห่งนี้นะครับผมอยู่ห่างจากบ้านกุดกว้างนะครับ เพียง สอง กิโลเมตรนะครับผมอยู่ที่ตำบลกุดกว้างนะครับอำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่นครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะผมขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมจนจบคลิปครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ